ลัดเลาะล่วงเลยมาจน เนี่ยนะครับถึงแยกเกียรติกายครับ แยกเกียรติกาย เราจะเลี้ยวขวาตามไปดูความคืบหน้าของการก่อสร้าง สถานีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับ ซึ่งได้ข่าวว่า ผ่านการประมูลแล้วก็เริ่มดำเนินการก่อสร้างแล้วในช่วงของ ถนน ถนนอะไรเอ่ยบางลำพู นะครับ เดี๋ยวจะตามไปดู ไหนๆก็ได้ตามสีม่วงมาแล้ว เอาเถอะ ตาทิดคำขอทำข่าวเรื่องรถไฟฟ้าก็แล้วกันนะครับ ตามที่เรียนขั้นต้นแล้วว่าเป็น คลิป ที่ชอบดู ต้องขอบคุณนะครับคุณ ผมไม่แน่ใจแกชื่ออะไรเจ้าของช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่านะครับผมชอบดูแกมากเลยแก จะทำคลิปแนวเดียวเนี่ยครับคือความคืบหน้าของรถไฟฟ้า ขอบคุณไว้อย่างสูงเลยนะครับ ผมได้ความรู้จากแกเยอะมากนะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับดูคลิปคนอื่นก็มีข้อสงสัยมีข้อ อะไรนะข้อสังเกต ที่เราอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม ในบางเรื่องนะครับก็เลยมาเสริมมาเติมในการ ทำคลิปในวันนี้นะครับ เปิดช่องของตัวเองแล้วก็อยากสิเฮ็ด ให้มัน ได้ดังใจว่าตัวเอง ชอบดูชอบสังเกตชอบหาความรู้อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เผื่อจะเป็นประโยชน์ เป็นวิทยาทานให้กับท่านที่ นั่งชมคลิปเสียสละเวลา เปิดดูคลิปของเรานะครับ แนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับหลังจากที่ ลดระดับจากสถานีเตาปูนมาก็จะ มุดลงใต้ดินนะครับแล้วก็จะลอดใต้ถนนเส้นนี้นะครับ ขวามือเราก็คือรัฐสภาแห่งใหม่ของประเทศไทยนะครับ สัปปายสถานที่มีความสวยงามแล้วก็ มี อะไรนะ เป็น เป็นเป็นการออกแบบทางสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับเชิดหน้าชูตา ของ บ้านของเมืองได้นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นหน่วยราชการนะครับเป็นหน่วยทหาร เรากำลังตามไปบนถนนเส้นนี้นะครับ โรงเรียนโรงเรียนโยธินบุรณะก็เสียสละให้ไป บริษัทใหญ่ๆอย่างบุญรอดนะครับก็ยังคงอยู่ ขวามือ รถไฟฟ้าสายสีม่วงก็จะผ่านมาบริเวณนี้ ผมตามในข่าวผมเห็นว่ามีการก่อสร้างไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมาดู ว่า คืบหน้าไปประมาณไหนนะครับ แต่เท่าที่เห็นนี่ยังไม่มีสัญลักษณ์อะไรที่บ่งบอกว่า มีการก่อสร้างนะครับ เบื้องต้น เอ่อ ตามที่ดูในข่าวเห็นว่าแถว แถวแถวแถวบางขุนพรหม นะครับแยกบางขุนพรหมมีการขุดเจาะสำรวจ หน้าดิน สำรวจลักษณะดินอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะไปดูอย่างนั้นนะครับไหนๆขับรถมาทางนี้แล้ว ตรงนี้เขาเรียก แยกเขียวไข่กา มีโรงเรียน ราชินี อยู่ขวามือนะครับ เอ๊ะเขาเรียกราชินีบนหรือราชินีล่างนะตรงนี้ ผู้ช่วยกล้องไม่ตอบครับผู้ช่วยกล้อง มีหน้าที่ถืออย่างเดียวสั่นยึกยึก หาความนิ่งไม่ได้ ห้างนี้มันห้างอะไรนะ โอ้จำไม่ได้ละสับสน เอ่อพี่น้องที่อยู่หนองคายนะครับโปรดรับรู้ไว้ว่ามีห้างชื่อเดียวกับชื่อ กับ อยู่อยู่ผมเข้าใจว่าเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับแยกบางกระบือเนี่ย เอ่อ โรงเรียนราชินีบนถูกต้องแล้วความมือผม แยกบางกระบือเนี่ยมีห้างดูดิเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเปิดแล้วก็เขียนไว้ในคลิปให้ดู <laughs> เป็นห้างชื่อเดียวกับห้างใหญ่ของเมืองหนองคายนะครับ
บางลำพู
เข้าใจว่าเป็น เจ้าของเดียวกัน เจ้าของธุรกิจนะ อาจจะ เอ่อเติบโตอยู่ที่นี่แล้วก็ไปขยายกิจการไปที่เมืองหนองคายหรือว่าเป็นคนพื้นเพหนองคาย แล้วก็ ตั้งเนื้อตั้งตัวได้แล้วก็มาซื้อที่ทำห้างในกรุงเทพก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เป็นชื่อเดียวกัน ขวามือจะเป็นสถานที่ราชการที่มีบทบาทสำคัญในช่วงนี้นะครับก็คือ กรมชลประทานนะครับ ตัวกรมอยู่ที่นี่นะครับ เมื่อกี้เราผ่านมาแถวติวานนท์ ตรงส่วนนั้นก็จะเป็น ส่วนของ งาน ซ่อมสร้างก็คือกรมชลนะครับแต่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับ กิจการโรงงานนะครับแล้วก็เป็นบ้านพักอยู่ทางนู้น ตัวกรมชลใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เรียกอะไรนะ ไม่ค่อยจะจือเลยนะครับ <laughs> ถนนนครชัยศรีตัด
สี่ย่าน
ถนนสามเสนที่เรากำลังมาเนี่ยเรียกว่าถนนสามเสนนะ เมื่อกี้เรียกถนนบางลำพูเฉยเลย ตึกขาวๆข้างหน้านั่นคือโรงพยาบาลวชิระ เป็นคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล อันนี้ก็เป็นย่านเมืองเก่าที่ยัง คงความเป็นเมืองเก่าอยู่นะครับ สัญลักษณ์อันหนึ่งก็คือสายไฟที่ยุ่งเหยิงซึ่งยังไม่ได้ รับการ ปรับปรุงลงดินเหมือนกับเส้นทางอื่นๆก็คงอีกไม่นานครับ ถึงวาระที่จะต้องทำ มันก็ต้องทำ อันนี้ตลาดอะไรนะ สีย่าน หรือเปล่า นี่เป็นห้างเก่าแก่นะครับเดิมชื่ออะไรนะเอดิสัน ห้างเอดิสัน ผ่านมาสองสามแยกแล้วนะครับก็ยังไม่พบว่า มีการขุดเจาะหรือดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกิจการรถไฟฟ้าสายสีม่วงแต่อย่างใดนะครับ แต่เรา ตั้งหน้าตั้งตามาแล้วก็จะพาท่านผู้ชม ดูไปจนถึงนู่นแหละครับแถว ราชดำเนินนู่นนะครับ ข้างหน้าเห็นมีป้ายบ่ง ว่าเครื่องจักรกำลังทำงาน แต่ไม่แน่ใจว่าเครื่องจักรทำงานอะไร เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงหรือไม่นะครับ ถนนสามเสน เนี่ยครับเครื่องจักรกำลังทำงาน ไม่แน่ใจว่า เครื่องจักรอะไรแล้วก็เกี่ยวข้องกับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงที่เราตามดูอยู่หรือไม่นะครับก็ ไปดูกัน นะครับ ผ่านแยกสังฮีเข้ามานะครับ แถวนี้ก็จะเป็นย่านการศึกษานะครับ ย่านการศึกษามีโรงเรียนดังๆอยู่ ทางขวามือนะครับ นั่นก็คือโรงเรียน เซนคาเบรียล ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงปิดเทอมหรือเปล่าไม่แน่ใจเงียบ เงียบไปเยอะ ขวามือก็จะเป็นแหล่ง เรียนรู้สำคัญอีกอันหนึ่ง นั่นก็คือท่าวาสุกรีซึ่งมี หอสมุดแห่งชาติตั้งตระหง่านอยู่นะครับ เป็น National Library ก็จะเป็นแยกเทเวศนั่นเองนะครับ เห็นป้าย แล้วครับ งานก่อสร้างข้างหน้า ห้าสิบ เมตร น่าจะ เป็นเป้าหมายที่เราตามหาวันนี้ ก็คือการกั้นพื้นที่จราจรแล้วก็ ขุดเจาะเพื่อสำรวจอะไรบางอย่างนะครับ ก่อนที่จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับ ระหว่างที่พาท่านผู้ชมดู อะไรพวกเนี้ย ผมก็คิดอีกเหมือนกันว่า แล้วรถไฟฟ้าใต้ดินซึ่งไม่มีเสาตอม่อเนี่ย มันมันนับอะไรอย่างไรนะ ก็เลยคิดเองว่า ชิ้นส่วนของอุโมงค์แต่ละชิ้น ก็มีรหัสอยู่แล้วว่าเป็นรหัสที่ เท่าไหร่นะครับ แล้วก็น่าจะมีการ run number ว่าเป็น เป็นเป็นปลอกนะครับ ทราบว่าในแต่ละวง ในแต่ละวงปลอกนี่จะมีชิ้นส่วนอยู่ ประมาณสามชิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ สามหรือห้าชิ้นนี่แหละครับ ต่อกัน แล้วก็ทำให้เกิดเป็นวงกลมวงหนึ่ง ในแต่ละ ในแต่ละชุดห้าชิ้นเนี่ย น่าจะมีแหละครับ มีรหัสที่จะบ่งบอกว่า เออ เป็นอะไรอย่างไร เป็นเลขรหัสที่เท่าไหร่ ซ้ายมือนี่ตลาดอะไรนะ นั่งยางเหรอ
รวมยาง
ฮะ
<coughs> รวมยาง
รวมยางตลาดรวมยางครับ เป็นคนยุค <laughs> ยุคเท่าไหร่นะถึงจะรู้นะครับ ยุคหนึ่งนะครับถึงจะรู้ไม่มีไม่ใช่จะรู้กันทุกคนนะครับพูดถึงตลาดรวมยาง วัดนรนาถสุนทรวัดนี้เพิ่งเคยเห็นป้ายแล้วเนี่ย ตลาดรวมยางครับ ไม่แน่ใจว่าชื่อนี้มาจากอะไร ขวามือนี่ก็สถานที่ราชการ เป็นหลักเป็นฐานของบ้านของเมืองนะครับก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย ส่วนทางซ้ายนี่นะครับวัดสำคัญ ที่ผมเคารพนับถือนะครับ วัด หลวงพ่อโต วัดอินทรวนาราม เรียกถูกหรือเปล่าเนี่ยอุตส่าห์เป็นวัดที่ ไปกราบนมัสการไหว้พระบ่อย วัดอินทรวิหาร หรือวัดหลวงพ่อโตนั่นเองนะครับวันนี้น่าจะไม่ได้แวะ โอ้เราเจอแล้วครับ ขวามือครับขวามือ เป็นการกั้นให้รถใช้ทางเบี่ยงนะครับ มีร่องรอยการขุดเจาะอยู่ภายในนะครับ โอ้ yes I see I see นะครับ เรามาตามหาเป้าหมายนี้แล้วเราก็เจอแล้วนะครับ เจอแล้ว หนึ่งจุด ข้างหน้าอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นจุดที่สอง อยู่ในช่วงของ แยก แยกบางขุนพรหมมาถึงแยกบางลำพูเนี่ยครับสองจุดนะครับ มีการขุดเจาะมีการกั้นพื้นที่ ผ่านมาก็เป็นสำนักงานเขตพระนครนะครับ เขตพระนคร sorry sorry เราก็เรื่อยไปจนถึงนู่นแล้วครับไหนๆก็มาแล้วครับท่านผู้ชม ออกราชดำเนินเลยแล้วครับบางลำพู ไปนะครับ ไหนๆก็มาแล้วครับไปถึงที่สุดแล้วอย่าหยุด โอ้ขอไป มันหยุดไม่ได้แล้วสิ มีรอยอะไรมาถึงนี้เป็นท่านพอแล้ว ครับท่านผู้ชมเราก็ พาท่าน ตระเวนดูนะครับเสาตอหม้อของรถไฟฟ้าสายสีม่วง เหนือจนสุด แล้วเราก็ เตลิดมาดู ความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับตามแนวถนนสายสามเสนจนทะลุออกมาสนามหลวงตอนนี้เราก็อยู่ที่ราชดำเนินนะครับ ทางข้างหน้านี่คือสะพานผ่านฟ้านะครับเราจะ ตัดกับ แนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับ ก่อนที่จะ เลยออกไปนะครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้จะตัดผ่านตรงนี้แหละครับ เราก็มาดูเฉียดมาดูตรง นี้หน่อยนึงนะครับ ว่าจะมีอะไรคืบหน้าที่เกี่ยวกับการก่อสร้างไหมนะครับ ก็ปรากฏว่า ไม่เห็นมีอะไรนะครับ เราก็คงจะมุ่งหน้า ไปตามทิศทางที่จะ กลับบ้านเฮา กลับไปบ้านเฮานะครับอีสานบ้านเฮา นะครับ เพราะฉะนั้น ตาทิดคำทำข่าวมื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับ รถไฟฟ้าในกรุงเทพนะครับ ล่าพี่น้องปองปายเป็นสำนิสาเกินนะครับปิดคลิปอยู่บนถนน อะไรเอ่ยนางเลิ้งนะครับ ปิดคลิปไป เพื่อที่จะเตรียมขึ้นทางด่วนแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามชมคลิปจนจบเด้อ ถ้าได้สาระอะไรดีๆไปก็กดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่ ถ้าบ่ได้ยังเลยก็กดคือกันนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ